มันแห้งอะค่ะ คือพอจะทำการบ้านแล้วมันก็รู้สึกแบบเจ็บ พอมันเจ็บแล้วเราก็แบบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบเริ่มห่างๆลงเงี้ย
เรามีปัญหาเรื่องปวดประจำเดือนทุกเดือนเลย ปวดทีถึงขั้นต้องกินยาพอนสแตนเลย
กังวลเรื่องตกขาวเนี่ยแหละค่ะรู้สึกอาย แต่ก็เป็นปัญหาที่แบบกวนใจเราอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกว่าดูแก่กว่าอายุค่ะ ผิวก็เริ่มแห้งๆ สากๆ ไม่ลื่น ยังไม่ทันจะโดนแดดเลยค่ะ ผิวก็คล้ำเสียง่ายมาก
เราก็อยากมีลูกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้แต่งงาน ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการไปตรวจภายในมานะคะ คุณหมอก็แจ้งว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไข่น้อย แล้วคุณหมอก็บอกว่าให้เราเนี่ยรีบมีลูกค่ะ แต่ก็ทำไงได้คะ เรายังไม่มีสามีเลยค่ะ
หนูเป็นสิวง่ายมากเลยอะพี่ แล้วก็อ้วนง่ายมากด้วย แต่ก็ไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าฮอร์โมนไม่ดี
บางทีนะครับแฟนผมแบบมีกลิ่นผู้ชายอ่ะผมก็คิดว่าช่วงแรกตอนที่เราคบกันนะมันเป็นกลิ่นหอมมากเลยนะแต่ผมไม่กล้าบอกเขาอ่ะพี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันเป็นเพราะเอสโตรเจนเหรอแล้วผมไม่เคยรู้เลยอ่ะมันต้องปรับยังไงอ่ะ ถ้ามันมีวิตามินช่วยอ่ะผมซื้อให้แฟนจริงๆนะพี่
ถ้ามันช่วยได้จริงๆอ่ะก็คงจะดีความสัมพันธ์ของเราจะได้กระชับมากขึ้นค่ะ
เราอยากปรับที่สมดุลฮอร์โมนภายในของเราจริงๆ ถ้าช่วยได้จริงๆ เราซื้อนะ
มันมีด้วยเหรอ ตกขาวมันเป็นฮอร์โมนระบบภายในนะ ถ้ากินแล้วหายตกขาวหายอ่ะ เราก็ซื้อ
บำรุงตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกค่ะ
ก็ถ้ามันมีวิตามินที่ช่วยยืดภาวะเจริญพันธุ์ของเราไว้ได้นะคะ ที่จะสามารถเก็บความสาวของเราไว้ได้ เก็บไข่ของเราไว้ได้ดีนะคะ ก็คิดว่าจะกินทุกคืนเลยค่ะ เพราะว่าเผื่อในภายภาคหน้านี้เราอยากจะมีลูกก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนค่ะ
เป็นทางเลือกที่ดี